ผมชื่อนาย Maruyanee Samae
สวัสดีครับผมชื่อนายฟาราฮันตาโลโก ครับวันนี้ พวกผมจะมานำเสนอ เกี่ยวกับโครงสร้างข้อมูลแบบ คิว นะครับ แล้วอย่างแรกเลยครับเรามาทำความรู้จักคำว่าโครงสร้างข้อมูลแบบ คิว ว่านิยามว่ายังไง นะครับ คำว่า คิว โครงสร้างข้อมูลแบบ คิว ก็คือเป็นโครงสร้างข้อมูลแบบเชิงเส้น ที่มีลักษณะ การทำงานตามลำดับเข้าก่อนออกก่อน หรือว่า first in first out หรือ FIFO แล้วก็จะมี2ตัวแปรก็คือ enqueue ก็คือการเพิ่มข้อมูล เข้าไปท้ายคิวแล้วก็ dequeue ก็คือนำข้อมูลออกจากหน้าคิว เปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนคนต่อแถวซื้อของ ใครมาก่อน ใครมาต่อก่อนก็ได้บริการก่อนนะครับ
อันที่สองนะครับ <coughs> ประเภทของคิวมี5ประเภทนะครับ เรามารู้จักกับคิวปกติก่อนนะครับคิวปกติก็คือแบบเพิ่มท้ายแล้วก็ลบหัวตามลำดับ FIFO แล้วก็ คิววงกลมคิววงกลมก็คือพื้นที่ท้ายคิวจะกลับมาเชื่อม กับด้านหน้าคิวใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าครับแล้วก็ คิวสองทาง คิวสองทางก็คือเพิ่มแล้วก็ลบได้ทั้งหัวและท้ายคิว ลบได้ทั้งสอง ทั้งหัวและท้ายคิวก็ได้ครับแล้วก็คิวตามลำดับนะครับลำดับความสำคัญ ข้อมูลที่มีความสำคัญสูงจะถูกนำออกก่อนแล้ว แม้จะมาใหม่กว่าข้อที่5นะครับคิวการส่งข้อมูล Message เราก็จะใช้ในระบบที่ต้องการส่งข้อมูลระหว่างโปรแกรมหรือระบบต่างๆตัวอย่างเช่นระบบแชทหรือกระบวนการแจ้งเตือน ตัวอย่างการใช้งานนะครับ การจัดลำดับการพิมพ์เอกสารแล้วก็ การจัดการกระบวนการ จัดการส่งข้อความในระบบเครือข่ายการจำลองเหตุการณ์เพราะว่าการจัดลำดับพิมพ์เอกสาร1 2 3 4เราจะเรียงตามลำดับของเอกสารครับ
นะครับเรามาทำความรู้จัก กับ ประเภทของคิวกันว่า คิวประเภทแบบปกตินะ จะเป็นยังไงนะครับนิยามของคำว่าคิวแบบปกตินั่นก็คือ โครงสร้างข้อมูลแบบ first in first out ก็คือข้อมูลที่เข้าก่อนจะออกก่อน นะครับแล้วก็หลักการทำงานของเขานั่นก็คือ จะมี2ตัวแปรก็คือ enqueue กับ dequeue enqueue ก็คือ เพิ่มข้อมูลที่ท้ายคิว ส่วน dequeue ก็คือ ลบข้อมูลจากหน้าคิว นะครับส่วนโครงสร้างข้อมูล การจัดเก็บแบบคิวแบบปกตินั้น มักใช้ใน Array หรือ Linked List หรือมีตัวชี้ front และ rear สำหรับบอกตำแหน่งต้น และต้นท้ายคิวนะครับ ตัวอย่างการทำงานก็คือเริ่มต้นจากคิวก็คือ 10 แล้วก็เพิ่มอีกเป็น 20 30นะครับ การใช้งานในชีวิตจริงก็เหมือนกับการต่อคิวซื้อของลำดับ 1 2 3 4 5 ใครมาก่อนก็ได้ก่อน มาก่อนได้แล้วก็ออกก่อนนะครับ ส่วนข้อดีข้อเสียของคิวแบบปกตินั้นก็คือ ข้อดีครับลำดับข้อมูลชัดเจน เหมาะกับงานที่ต้องจัดการ แบบเรียงตามเวลา ข้อเสียก็คือไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลตรงกลางได้โดยตรง แล้วก็เปลืองพื้นที่ถ้า ไม่ใช้ร่วมกับคิวแบบวงกลม นะครับ สรุปง่ายๆก็คือคิวแบบปกติเป็นโครงสร้างข้อมูลพื้นฐานที่ช่วย จัดลำดับข้อมูลอย่างเป็นระบบ และเหมาะกับงานที่ต้องการความ เรียงลำดับก่อน หลังอย่างเคร่งครัด
ก็เรามารู้จักกับคิวแบบวงกลมนะครับ นิยามของคิวแบบวงกลม โครงสร้างข้อมูลแบบ FIFO เช่น เดียวกับคิวปกติ แต่มีการจัดเก็บข้อมูลแบบเป็นวงกลม เมื่อท้ายคิวเต็มระบบจะหมุนกลับมาใช้ช่องว่างด้านหน้า แล้วก็หลักการทำงานของคิววงกลมนะครับ ใช้ array แบบวงกลมพร้อมตัวชี้ front และ rear เมื่อ rear ไปถึงจุดสุดท้ายจะกลับไปตำแหน่งเริ่มต้นหากมีช่องว่างป้องกันการเสียพื้นที่ที่ยังว่างอยู่ด้านหน้าคิว ลักษณะเด่นจุดเด่นของคิวปกตินะครับ ใช้หน่วยความจำไม่คุ้มค่าแล้วก็คิววงกลม คุ้มค่ากว่าคิวปกติ คิวปกติ เร็วไปต่อได้ในเมื่อ front ยังไม่สุด คิวปกติจะไม่ได้แล้วถ้าเป็นคิววงกลมได้ถ้ามีช่องว่าง แล้วก็ตัวอย่างการทำงานนะครับ คิว วงกลมมี5ช่องคิว จะมี10แล้วก็20 30แล้วก็เขาจะเรียงตาม10บรรทัดแรก10แล้วก็บรรทัดต่อไป10 20แล้วก็บรรทัดอันที่3 10 20 30แล้วก็ถ้าถึงบรรทัดที่4เขาจะมีฟอนต์เคลื่อนที่ด้วยครับ แล้วก็ถ้าการใช้งานการจัดลำดับการทำงานของ CPU แล้วก็การควบคุมบัฟเฟอร์ข้อมูล ก็ระบบคิวของฮาร์ดแวร์ เช่น วงจรอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ข้อดีของคิวแบบวงกลมนะครับ ใช้พื้นที่ใน area ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ลดปัญหา overflow ที่ไม่จำเป็น ข้อเสียคือการเขียนโค้ดควบคุมซับซ้อนกว่าคิวปกติ ต้องจัดการกับการรวบร่วนรอบของตำแหน่งตัวชี้ให้ดี ก็สรุปนะครับ คิวแบบวงกลมเป็นโครงสร้างที่พัฒนาต่อจากคิวปกติ เพื่อให้ใช้พื้นที่จัดเก็บได้คุ้มค่ามากขึ้น โดยการหมุนตัวชี้กลับไปจุดเริ่มต้นเมื่อท้ายคิวเต็มครับ
ครับส่วนต่อไปก็คือคิวลำดับความสำคัญก็คือจะมีนิยามว่าเป็นโครงสร้างข้อมูลแบบคิวที่แต่ละข้อมูลมีระดับความสำคัญข้อมูลที่มีความสำคัญสูงกว่าจะถูกนำออกก่อน แม้จะเข้ามาทีหลังนะครับหลักการทำงานก็คือเหมือนคิวแบบทั่วไปครับก็คือ first in first out นะครับ ถ้าโดยมีคำว่าถ้ามีระดับความสำคัญนั้นเท่ากันนั้นจะใช้หลักการ first in first out นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับคิวปกติก็คือลำดับการนำออกก็คือเข้าแรกออกแรก แต่ลำดับความสำคัญขึ้นอยู่กับความสำคัญครับความยืดหยุ่นในการจัดลำดับก็คือต่ำแต่ของลำดับความสำคัญก็คือสูงนะครับการใช้งานก็คือระบบห้องใช้ในระบบห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลผู้ป่วยอาการหนักได้ก่อนแบบนั้นครับประมาณนั้น แล้วก็ระบบจัดการในระบบปฏิบัติการก็คือ process ที่สำคัญรับก่อนครับแล้วก็ระบบเครือข่ายส่งข้อมูลเร่งด่วนก่อนก็อัลกอริทึมกราฟนะครับในส่วนข้อดีข้อเสียของคิวลำดับความสำคัญก็คือข้อดีจะมีไปด้วยควบคุมลำดับความสำคัญของงานได้ยืดหยุ่นและก็เหมาะกับระบบที่มีงานหลายประเภทหรือหลายระดับความเร่งด่วนแล้วก็ข้อเสียก็คือการจัดการข้อมูลซับซ้อนกว่าคิวทั่วไป และก็ต้องมีโครงสร้างเสริมเช่น heap หรือโครงสร้างเรียงลำดับสรุปก็คือ คิวลำดับความสำคัญก็คือคิวที่จะลำดับความสำคัญของข้อมูล ไม่ใช่แค่ตามเวลาที่เข้ามา เหมาะกับงานที่ต้อง จัดคิวให้ฉลาดและมีการเรียงตามลำดับเร่งด่วนนะครับ
ต่อมานะครับ เรามารู้จักกับคิวสองทางนะครับ นิยามคิวสองทางก็คือคิวที่สามารถเพิ่ม และลบข้อมูลได้จากด้านหน้าและด้านหลังคำว่าdequeue หลักการทำงานdequeue มี 4 ฟังก์ชันหลัก 1. Enqueue front เพิ่มข้อมูลที่หน้าคิวแล้วก็ enqueue rear เพิ่มข้อมูลที่ท้ายคิวแล้วก็ enqueue front ลบข้อมูลจากไอ้ dequeue front ลบข้อมูลจากหน้าคิวแล้วก็ dequeue rear ลบข้อมูลจากท้ายคิว แล้วก็ประเภทของ dequeue <clears throat> dequeue นะครับ input นะครับ ลบข้อมูลได้ทั้งสองด้าน แต่เพิ่มได้เฉพาะท้ายคิวแล้วก็ output เพิ่มข้อมูลได้ทั้งสองด้าน แต่ลบได้เฉพาะหน้าคิวแล้วก็ <coughs> การใช้งาน การเคลื่อนหน้าเว็บสามารถ ย้อนกลับหรือเดินหน้าได้ ใช้ในอัลกอริทึม แล้วก็ในโปรแกรมต่างๆ ใช้ในอัลกอริทึมแบบ BFS แบบสองทาง แล้วก็ระบบควบคุม Input จากผู้เล่น ผู้เล่นในเกมที่ตอบสนองทั้งสองทิศทาง ข้อดี ยืดหยุ่นสูงเพิ่ม ลบข้อมูลได้ทั้งสองด้าน เหมาะกับงานที่ต้องการควบคุมข้อมูลจากทั้งต้นและปลาย ข้อเสีย ซับซ้อนกว่าคิวธรรมดา การจัดการตำแหน่งตัวชี้ front และ rear ต้องระมัดระวัง ด้วยครับ dequeue สรุปนะครับ คือคิวที่ยืดหยุ่นมากที่สุด เพราะสามารถจัดการข้อมูลได้ทั้งสองด้าน เหมาะกับงานที่ต้องการความคล่องตัวในการควบคุมข้อมูลเข้าออกครับ
นะครับ ต่อไปก็คือเรามาทำความรู้จักกับ คิว แบบ Message ก็คือ Message Queue นะครับก็คือ MQ นะครับนิยามก็คือเป็นระบบส่งข้อความแบบไม่ต้องรอพร้อมกัน ระหว่างผู้ส่ง และผู้รับ ใช้หลักการคล้าย Queue First in First out เหมือนกันนะครับ ข้อความที่ส่งเข้ามาก่อนจะถูกดึงออกไปใช้ก่อน แล้วกับหลักการทำงานของมันก็คือผู้ส่ง ส่งข้อความ ก็คิวจะเก็บข้อความชั่วคราวไว้ในระบบ แล้วก็ผู้รับดึงข้อความออก ไปประมวลผลในเวลาที่สะดวก แล้วก็ เหมาะกับระบบที่ต้องการความยืดหยุ่น แยกการทำงานระหว่างโมดูลนะครับครับระบบ Message Queue ที่นิยมใช้ก็คือ RabbitMQ ก็คือง่ายกว่าการติดตั้งใช้ได้หลายภาษา ก็คือ Kafka Amazon อะไรมากมายนะครับส่วนการใช้งานจริงก็คือการระบบสั่งซื้อจัดส่งอัปเดตสต็อกแล้วก็ส่งข้อความให้ผู้ใช้อีกฝ่าย แม้ยังไม่ออนไลน์ แล้วก็อุปกรณ์เซ็นเซอร์ส่งข้อมูลเข้าคิวเพื่อให้ระบบกลางวิเคราะห์หรือว่าใช้เชื่อมโยงบริการต่างๆ โดยไม่ต้องทำงานพร้อมกันครับ ส่วนข้อดีข้อเสียในส่วนของคิวแบบ Message นะครับข้อดีก็คือจะเพิ่มความยืดหยุ่นในการส่งรับข้อมูลแบบแยกเวลาแล้วก็ลดความซับซ้อนของระบบที่มีหลายโมดูลรองรับการทำงานแบบขนานขนานนะครับส่วนข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันนะครับต้องตั้งค่าระบบเพิ่มเช่น Queue Protocol Queue Protocol นะครับการ debug และการตรวจสอบอาจซับซ้อนมากขึ้นนะครับ สรุปก็คือ Message Queue นะครับคือเทคนิคสำคัญที่ช่วยให้ระบบซอฟต์แวร์ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ยืดหยุ่น และเชื่อมโยงบริการต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยไม่ต้องทำงานพร้อมกันนำไปใช้ประโยชน์ในโครงสร้างข้อมูลแบบคิวนั้นมีมากเลยครับเช่นก็คืออย่างแรกก็คือการใช้งานในชีวิตจริงก็คือการจัดการคิวบริการ ระบบพิมพ์เอกสาร ระบบเครือข่ายแบบนี้ครับ ส่วนการใช้งานในด้านเทคโนโลยีก็มีครับ ก็คือระบบการปฏิบัติการก็คือคิวที่ถูกใช้การจัดลำดับกระบวนการที่ต้องการใช้งาน CPU โดยกระบวนการที่เข้ามาก่อนจะได้ทำงานก่อน แล้วก็การประมวลผลแบบไก่แล้วก็ระบบการส่งข้อความมาครับตัวอย่างการใช้งานก็คือตัวอย่างการใช้งานครับก็คือระบบการขนส่งรถที่เข้าคิวในปั๊มน้ำมัน หรือการจัดการจราจรในสัญญาณไฟจราจร การจัดคิวในแอปพลิเคชันเว็บ การส่งข้อความส่งคำขอจากผู้ใช้ไปยังเซิร์ฟเวอร์ โดยการทำงานผ่านคิวเพื่อให้การรับส่งข้อมูลเป็นระเบียบ การจำลองสถานการณ์ คิวช่วยในการจำลองสถานการณ์ เช่น การจำลองการรอคอยในธนาคาร โรงพยาบาล หรือสวนสนุกนะครับ ข้อดีในการใช้งานคิวนะครับทำงานได้ตามลำดับก่อนหลัง แล้วก็การแยกการทำงานระหว่างส่วนต่างๆ แล้วก็ประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูลต้องรอครับ สรุปง่ายๆก็คือครับคิวเป็นโครงสร้างข้อมูลที่มีประโยชน์ในหลายระบบที่ต้องการจัดลำดับการทำงานตามลำดับเวลาหรือความสำคัญ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการข้อมูลและประมวลผลแบบแยกกัน ทำให้ระบบการทำงานได้อย่างราบรื่นและเป็นระเบียบครับ
หมดแล้วนะครับ กลุ่มของพวกผมขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ